นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็กำลังหาอะไรเย็นๆกินอันนี้ขายแต่น้ำแข็งใสอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ขายน้ำแข็งใสชากาแฟ ขายทุกอย่างโกโก้
อ๋อ คนขายชื่อเล่นชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
พี่สาวค่ะ
พี่สาว
ค่ะ
ร้านคุณนายหวานเย็นนะ
ค่ะ
อ๋อตรงอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ฝั่งขาไปนคร
ค่ะ
อ๋อขายขายทุกวันนะครับเนี่ย
ขายทุกวัน
อ๋อทุกวัน
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าหรือว่าเที่ยง
อ่า เปิดประมาณสิบโมง
สิบโมง
ค่ะ
ถึงเย็นได้ไหม
ประมาณสี่โมงห้าโมง
อ๋อแล้วแต่ว่าหมดเร็วหรือเปล่านะถ้าหมดเร็วก็ไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
ก็จะเก็บก่อน
อ๋อเริ่ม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 ต้นที่ขายเป็นถ้วยว่าเป็นแก้วเนี่ย
เป็นถ้วยค่ะ
อ๋อเป็นถ้วย
ถ้วยโฟมแบบนี้
มีถ้วยกี่บาทบ้างเนี่ย
สิบห้าบาทยี่สิบบาท
เอาสักถ้วย
เหมือนอยากสัก
เดี๋ยวสิบห้าสิบห้าพอ ใส่ใส่ได้กี่ไส้ครับเนี่ย
สามอย่างไปเลยค่ะ
อ๋อเอาอันนี้แล้วกัน
อันนี้เป็นมันม่วง
อ่าครับ
อันนี้จะทำเอง
อ๋อทำเองหมดเลย
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้ อันนี้จะเป็น
อ๋อ
จะเป็นฟักทอง จะเป็นมันม่วง
อ๋อครับ แล้วก็
อันนี้ฟักทอง อันนี้เผือก
ฟักทองด้วย
เฉาก๊วยปกติจะมีหลายไส้วันนี้หมดเร็ว
อ๋อ
เผือกไหมคะ มีเผือกด้วย
อ่ะ เดี๋ยวก็ได้ครับ ร้านสวยดีพี่เล็กกระทัดรัดดี
<laughs> อันนี้เฉาก๊วยใส่ไปให้คนชิมเพราะว่าจะกวนเองซื้อผงมาแล้วก็กวนเอง
อ๋อ ใช่นี่ส่วนใหญ่ทำเองหมด
ค่ะ จะซื้อเฉพาะ อ่าพวกเนี้ย
อ๋อครับ
ที่เป็นวุ้นมะพร้าว จะมีพุทราด้วย แต่ว่าวันนี้พุทราหมดซะแล้ว
อ๋อ
พุทราเชื่อม
อ๋อพุทราเชื่อม
ค่ะ
นี่ต้นไม้อะไรก็ปลูกเองสวยดี
มีสับปะรด ค่ะปลูกเอง
อ๋อชอบต้นไม้อยู่ด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อที่นั่งตรงนี้สบายนะถ้าตอนเย็นไม่มีแดด
มันร้อนพอดีลมมันหักไป
นี่ครับ ต้นไม้สวยงาม เขาเรียกต้นเฟื่องฟ้าใช่ไหม
ค่ะเฟื่องฟ้า
อ๋อดอกสวยอยู่
ค่ะลมมัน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 
นี่ถ้าตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นจะนั่งสบายนะตรงนี้
หักไปนิด นั่งสบายค่ะพอดีลมมัน
บรรยากาศดี
หักไปก็เลยไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมไหมคะ
อ๋อ โอเคใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยครับ
ใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยนะ
ครับ ร้านบรรยากาศดี เพราะด้านนอกมันร้อนเพราะข้างในร้านมันโอเคอยู่ลมพัดเย็น
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เติมใส่น้ำแดงนะคะ
อ่าครับ
ลองไปกินดู
เดี๋ยวนั่งชิมตรงนี้ดู
<laughs> ได้เลยค่ะ
<laughs> นี่ครับ นี่อยู่ติดถนนใหญ่แถวๆนี้มันใกล้สถานที่สำคัญอะไรบ้างเนี่ยร้านที่ทำเล
ทำเลตรงนี้ ส่วนมากจะเป็นลงไปข้างในอะค่ะ
อืม
จะมีอำเภอแล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติมีโรงพยาบาลแล้วก็
อ๋อ
สถานีตำรวจ อยู่โซนด้านหลังโซนด้านหลัง
เผื่อใครแวะชิมนี่ก็โทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะเผื่อใครมาไม่ถูกเผื่ออยากลองมาชิม
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์แปดหกเก้าห้าสามสี่หนึ่งศูนย์สอง ก็เบอร์นี้นะเอาเสร็จได้ยังพี่
ค่ะค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองชิมดูครับ
ใส่อะไรบ้างอะคะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้
ม
น้ำแข็งีใสมาเรียบร้อยแล้วครับ นั่งชิมที่ร้าน
มีมัน ม่วงมีมีน้ำเต้า
นี่ น่ากินดี
แล้วก็มีเผือก
เดี๋ยวลองชิมดู
มีลูกชิดมีวุ้นมะพร้าวมีวุ้นดำ มีนุ่มปัง ไม่ลูกชิดกับน้ำเต้าอยากจะได้อย่าง เผือกสามอย่างเหมือนกันนะ อ๋อเหมือนกันนะซึ่งน้อง อบกล้วยนะ หมายความว่า อ๋อใส่หนุ่มใส่ได้หมดนะ
นี่ขนาดยังไม่กินไส้ก็กินแต่น้ำแข็งก็อร่อยแล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเคค่ะ จ้าจ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
อ๋อลูกค้าที่โทรมาสั่งก็มีนะ
ลูกค้าโทรค่ะลูกค้าโทรมา
นี่ยังไม่กินไส้กินน้ำแข็งก็อร่อยแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวกินหมดถ้วย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อถ้าคนแถวนี้ก็จะโทรมาสั่งก่อนนะ
ค่ะโทรมาสั่ง
อืม อ๋อนอกจากน้ำแข็งใสนี่ขายเครื่องดื่มอื่นได้ไหม
ค่ะมีค่ะ
พวกชากาแฟ
มีชากาแฟมี
ชากาแฟพื้นฐานนะ
โอเค ค่ะชากาแฟโอเลี้ยง
นี่ อ๋อครับ แต่น้ำแข็งใสนี่จะเป็นเมนูเด่น
ใช้โทรศัพท์แม่อยู่ช่วงนี้
นี่ครับเมื่อกี้ก็ลองชิมคร่าวๆก็อร่อยดี เพราะเวลาคนโทรมาลูกชายก็มาเอามาให้นะ
ค่ะปกติตัวมือถือก็จะอยู่กับแม่นั่นแหละแต่ว่าวันนี้วันจันทร์เขาก็เลยเรียน
ไปปานเฉลิมพระเกียรติก็แวะได้อยู่ริมทางเลย
ได้ค่ะ
เส้นไปนคร นี่ยังไกลไหมกว่าถึงนคร
ประมาณยี่สิบสามกิโล
อืม
ถึงหัวถนนนะคะยี่สิบสามกิโล
บ้านผมอยู่ปากพนังเคยไปเที่ยวไหมปากพนัง
ค่ะ ไปแหลม
อ๋อ
ไปบ่อยช่วงก่อนโควิด <laughs> จะไปตาม
อ๋อครับ โอ้ไส้ก็อร่อยดีไส้ก็ทำเองเนาะ
ค่ะทำเองทำสดทุกวันเลยค่ะ หมดก็คือหมด ลูกค้าก็เลือกจะมาโทรมาสั่งก่อน คือหมดก็คือหมดเลย ทำต่อพรุ่งนี้อีก
ไม่ใช่ฟักทองก็อร่อยดีครับ
ลองชิมเฉาก๊วยดูเฉาก๊วยจะนิ่มกว่า
เดี๋ยวนี้รถบรรทุกจะเสียงดังหน่อยนะชินชินแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะรส <laughs> ชินแล้วชินแล้วค่ะ
อ๋อ กลางคืนนอนหลับดีไหม
ค่ะ
อ๋อมันชินนะ
ค่ะมันชินแล้ว
เพราะได้ยินเสียงรถตลอดทั้งคืน
ทั้งคืน จะเงียบก็ช่วงดึกดึก
อืม
ดึกดึกๆจะเงียบหน่อย ไม่เยอะเหมือนตอนกลางวัน กลางวันนี่จะเยอะกว่า
บ้านเกิดอยู่เฉลิมพระเกียรติเลย
ค่ะบ้านเกิดเลยค่ะ
น้ำนี้ต้องต้องดูดกับร้อนนะอร่อยจริง
ค่ะดูก่อนเลยค่ะ
โอเคครับ อันนี้กายที่หน้าบ้านตัวเองเลย
ค่ะหน้าบ้าน
อ๋อบ้านลมรื่น ชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้สวย อันนี้เดี๋ยวเขามารับเราต้องไปส่งเอง
อ๋อเดี๋ยวน้องเข้ามาค่ะ
อืม
แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกแม่ค้าก็จะไปส่ง ใกล้
ก็ไส้นี่อร่อยทุกไส้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับก็กินหมดถ้วยเลยเนี่ย
โอ้โห
อร่อยดี นี่ครับ
<laughs>
น้ำก็ไม่เหลือ นี่ต้องตื่นแต่เช้าเลยไม่ทำเนี่ย
ค่ะ
พวกพวกเครื่องปรุงเนี่ย
ค่ะ ไปตลาดไปซื้อตลาดมาแล้วก็มาปรุง จะทำมันต่อวัน
นี่ครับรสชาติก็อร่อยดีครับ ร้านคุณนายหวานเย็น คนขายพี่สาวนะ
ค่ะพี่สาวค่ะ
อ๋อก็ฝากมาอุดหนุนกันได้เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเปิดทุกวันค่ะ
อ๋อ โอเคครับก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนครับ พ่อบอกเบอร์โทรหน่อยเบอร์อะไรแล้วเมื่อกี้
ศูนย์แปดหกค่ะ
ศูนย์แปดหก
เก้าห้าสามสี่หนึ่งศูนย์สองค่ะ
เก้าห้าสามสี่หนึ่งศูนย์สอง
ค่ะ
ก็โทรมาได้ พอคนจากอำเภออื่นไกลผ่านมาแถวนี้ก็มาชิมได้
ได้ค่ะ
ไว้ริมทาง โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ